สวัสดีครับมาเจอกับช่องหำแหล่อินดี้นะครับวันนี้ มีไก่ คิดว่ามันสิบ่เป็น เอาทานนะครับ ไก่ตัวนี้ครับ ผมว่าสิขากินนี่แหละก็เลย มีอ้ายคนหนึ่งนะครับเด้อเพิ่น อุ้มไก่มาซ้อมกับผมเนาะไก่ผมกับบ่เคยซ้อมหรอกไฟแหลกของมันน่ะ เขียวบักไอ้เหลืองนี่ ไฟแหลกของมันเลยครับเด้อตัวนี้ เพิ่นแล้วมาซ้อมกับผมนะแล้วไก่ผมบ่เคยซ้อมจักเทื่อไก่เพิ่นซ้อม ครั้งหนึ่งเนาะไฟหนึ่งผมบ่เคยซ้อมเนาะ เอาไปเอามาครับ ประมาณสิบนาทีครับ แล่นออกครับไก่เพิ่นแล่นออกครับเตะเขาจนหนาหนาแหล่เลยกันผมไม่ได้ถ่ายไว้ผมเสียดายผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลย บางนั่นหนาแหล่แต่บางนี้ น้อยเดียวบ่บ่เป็นบ่เป็นหยังครับ นิดเดียวเองแผลมัน แต่มันตีบ่ฮู้มันตีตีเขาหลังบ่ตีหลังนี่แหละครับหนาแหล่เบิดเลย ไก่เพิ่นหนาแหล่เบิดเลย ไก่ลอยหน่อยๆเลยว่าโอ้ผมมาตอนแรกว่าสิขากินเก็บไว้แล้วมันนี่ ตัวนี้ น้ำมาซ้อม อยู่ทงหน้าแล้วผมก็เลี้ยงไก่อยู่ทงหน้าเนาะอยู่หน้าเนี่ย ไก่เหลือง ก็บ่ค่อยงามปานใดแหละ